สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ทุกคนครับมาดูตัวอย่างที่ 6.2 นะครับเขาบอกว่าคลื่นขบวน1เคลื่อนที่แทนได้ด้วยสมการ y เท่ากับ3 sin pi ในวงเล็บ 4x ลบ 1,000 t นะครับ เมื่อ y และ x มีหน่วยเป็นเมตร t มีหน่วยเป็นวินาทีจงหากอไก่แอมพลิจูดคาบความถี่ความยาวคลื่นขอไข่อัตราเร็วของคลื่นและทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นคอควายการกระจัดของคลื่นที่ตำแหน่ง x เท่ากับ3 t เท่ากับ0งองูจงพิสูจน์ว่าฟังก์ชัน y สอดคล้องกับสมการการเคลื่อนที่ของคลื่น นะครับนี่คือโจทย์นิสิตครับหยุดคลิปไว้แล้วลองทำด้วยตัวเองก่อนเสมอ นะครับ เอาละข้อกอไก่ก่อนก็แล้วกันนะครับข้อกอไก่โจทย์ถามหาอะไรคือคำถามแรกที่ต้องผุดในหัวเราเขาถามหาอะไร ถามหาแอมพลิจูดสัญลักษณ์อะไรครับ A คาบคืออะไรครับ T ความถี่คือ F ความยาวคลื่นคือ แลมดา เมื่อรู้แล้วว่าโจทย์ถามหาอะไรเราก็กลับไปที่ตัวโจทย์นั่นแหละว่าเขาให้อะไรมาเงื่อนไขอะไร เบาะแสอะไรมาที่เราจะรู้ โจทย์บอกว่า y เท่ากับ3 sin pi 4x ลบ 1,000 t แสดงว่าโจทย์ให้สมการการเคลื่อนที่ในรูปทั่วไปมาองค์ความรู้ที่ต้องใช้ ในสมการการเคลื่อนที่ของคลื่นในรูปทั่วไปก็คือ a sin kx บวกลบโอเมก้า t ต้องผุดขึ้นมาในหัวเลยเพราะเราต้องจำได้ตัวนี้โอเคไหมครับ พอมาเริ่มทำคราวนี้นะครับ จากโจทย์เราก็แปลงสมการนี้เลย y t เท่าไหร่ครับ3 sin เอาพายคูณเข้าไปข้างในเลยก็เป็น4พาย x ลบ 1,000 t เห็นไหมลบ 1,000 t นี่ แล้วก็ไปเปรียบเทียบสิเมื่อเปรียบ เทียบกับ สมการทั่วไป ของการกระจัด ของคลื่นเนี่ยเขียนแบบนี้เลยครับ ซึ่งสมการรูปทั่วไปของการกระจัดของคลื่นมันก็อยู่ในหัวเราอยู่แล้วก็คืออะไร a sin kx อันนี้มีบวกลบแต่ว่าโจทย์ก็ให้นี้ลบเราก็เอาเลือกมาลบลบ 1,000 เอามัน 1,000 มาได้ไงโอเมก้า t ใช่ไหมครับ จะได้เนี่ยเราก็ว่าไปแบบนี้เลย จะได้อะไรใครเห็นบ้าง ได้ a เท่ากับ 3 เห็นไหมตรงกันไหม a เท่ากับ3 เมตร ตอบเลยครับไอตัวเนี้ย a เท่ากับ3เมตรเพราะว่าโจทย์ถามหา a ถามหาได้อะไรอีก ได้ k เท่ากับ 4 พาย โอเมก้าเท่ากับ 1,000 พาย ลืมตกพายคูณเข้าไปใน ได้ k เท่ากับ 4 พาย เห็นไหม ได้โอเมก้าเท่ากับ 1,000 พาย เปรียบเทียบแบบนี้เลยครับ นะครับ แต่ปัญหามีอยู่นิดนึงคือว่าเขาไม่ได้ถามหา k ไม่ได้ถามหาโอเมก้าเราก็ต้องมีองค์ความรู้มาเพิ่มเติม จากอะไรครับ จาก k เท่ากับ2พายส่วนแลมดาอันนี้ต้องจอสระอำจำไม่ได้ก็จอด จำหรือจอดครับจำหรือจอดจำถ้าจำได้ก็ลุยเลย ย้ายข้างสมการก็ได้แลมดาเท่ากับ2พายส่วน k ก็แทนค่า k เข้าไป ก็เป็น2พายส่วน4พายก็เป็นตัดตุ๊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 ดก็เป็น 0.5 หน่วยเป็นเมตรเห็นไหม SI อันนี้ก็ตอบเหมือนกันครับ ต่อไป เหลืออะไร เหลือ F จากอะไรครับโอเมก้าเท่ากับ2พาย f อันนี้ก็จำเหมือนกัน ก็ต้องผุดขึ้นในหัวเราเหมือนกันมันก็แปลงหา f f ก็จะเป็นโอเมก้าส่วน2พายอันนี้คณิตศาสตร์ ก็แทนค่าเข้าไปโอเมก้าคือ 1,000 พาย หารด้วย2พายตัดโชะโชะอาจารย์ก็คิดในใจได้500ทันทีเลย500หน่วยเป็นอะไรก็ f มันก็รอบต่อวินาทีนะสินะครับ ก็ตอบโอเคไหมครับ ยังไม่จบนะก็ถามหา t ดังนั้นเราเขียนดังนั้นเลย t ก็เท่ากับ1ส่วน f เลยนะครับ ก็คือ1ส่วน500ก็คือ 0.002 นั่นเองถูกไหมครับ หน่วยเป็นวินาทีอยู่แล้วค่าเวลา จบข้อกอไก่ต่อไปข้อขอไข่ ขอไข่เขาบอกว่าอัตราเร็วของคลื่นและทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นถามหาอะไรครับ ถามหา v ทิศทางก็บอกซ้ายหรือขวา ถามว่ามันไปทางซ้ายหรือไปทางขวา นะเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ จากอะไรครับ v เท่ากับ f lambda แทนตอบเลยแล้วเนี่ย นิสิตต้องดูให้ดีนะตรงนี้คือต้องใช้ความเข้าใจนิสิตอย่างนี้ครับ สังเกตไหมว่าเนี่ยการกระจัดเราให้เป็นแกน y ทิศทางการกระจัดของคลื่นเนี่ยเราให้เป็นแกน x นะครับ การกระจัดของอนุภาคให้เป็นแกน y การกระจัดของคลื่นให้เป็นแกน x โอเค เป็นแกน x นะครับ เพราะฉะนั้นนิสิตดู ถ้าคลื่นเดินทางก็จะไปแบบนี้ ใช่ไหมครับคลื่นเดินทางด้วยความเร็ว v นะคงที่นะครับคงที่ ทำไมเป็น f lambda นิสิตก็ลองเอาหน่วยมาคูณกันดิ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้คือ lambda ถูกไหมเนี่ยแลมด้า เนี่ยจากตรงนี้มาถึงแลมด้าเป็นหน่วยเป็นเมตร แล้วจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่ใช้เวลาไป t ใช่ไหม เพราะแลมด้าส่วน t ก็คืออะไรครับ แลมด้าส่วน t t เท่ากับ t เนี่ย แลมด้าส่วน t ก็คือ v นั่นเองใช่ไหมก็คือระยะทางหารด้วย เวลา t ก็คือ v นั่นเองส่วน t คืออะไรก็1ส่วน f ก็กลายเป็น f แลมด้า ก็เท่านั้นเองที่เราจำตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยออกมาจากตัวนี้เลยนะครับ มันก็แทนค่าเลยครับนิสิตครับ ก็ได้เป็น f คืออะไร500อาจารย์จำได้ละเนี่ย แลมด้าคืออะไร 0.5 นะครับคูณเข้าไป ก็เป็น250เมตรต่อวินาทีตอบ นะครับ คราวนี้ขอไข่ข้อทิศทางเนี่ยให้นิสิตดูแบบนี้มันมีเราอาจจะจำเลยก็ได้ตอบเลยก็ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมการเป็น y เท่ากับ3 sin kx ลบโอเมก้า t ใช่ไหม เนี่ยเครื่องหมายลบเนี่ย มันคือคลื่นที่เคลื่อนที่ไปทางซ้าย เครื่องหมายบวกคลื่นเคลื่อนที่ไปทางขวา ใช่ไหม ไม่เป็นไรยังไม่เข้าใจเดี๋ยวสังเกตสมการเนี่ยอาจารย์ทำให้ดู นะครับ มีกราฟอันนี้แหละ แต่ว่าเพื่อให้มันง่ายนะอาจารย์จะตั้งโจทย์ไอ้ตั้งสมการได้ง่ายนะ ลองพลอต y เท่ากับ a sin โอเมก้า t สิ และลองพลอต y เท่ากับ a sin โอเมก้า t ลบพายสิ ลบพายส่วน2อะนะ กราฟอันแรกอาจารย์ใช้สีนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเพื่อให้มัน work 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 นะพวกเราเข้าใจชัดๆเนี่ยนะอาจารย์ก็จะเปลี่ยนสีตรงนี้หน่อยนึง นี่นะ ขอไปเป็นสีเหลืองนะ y เท่ากับ a sin โอเมก้า t อ่ะเอาเป็นลบสิเพราะว่าเครื่องหมายนี่มันเป็นลบลบพายส่วน2เอาละ กราฟสีเขียวเป็นกราฟไซน์ธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมเนี่ยกราฟไซน์ธรรมดา ส่วนกราฟสีเหลืองอ่ะมันเป็นกราฟ ลบพายมันมีเฟสเข้ามา เนี่ยมันลบพายอาจารย์เติมเข้าไปเพื่อให้รู้ว่ามันลบมันจะเคลื่อนที่ไปทางไหน ถ้าพวกเราจำได้ sin A ลบ sin B y ตัวนี้ก็จะเป็น a sin โอเมก้า t cos พายส่วน2บวก a sin พายส่วน2 cos โอเมก้า t ใครจำตัวนี้ได้ก็ ใช้ตรีโกณมิติใช้คณิตศาสตร์ cos พายส่วน2ก็คือ0ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกราฟตัวนี้ก็คือ y เท่ากับอะไร a sin พายส่วน2คือ1ก็เป็น a cos โอเมก้า t นั่นเองเพราะกราฟเป็นกราฟ cos ก็จะมาอย่างนี้ นิสิตครับ มันเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือไปทางขวา ดูยอดคลื่น ตรงนี้ เห็นไหมว่าพอเติมพายลบมันเคลื่อนที่มาทางนี้ แสดงว่าเครื่องหมายลบมันเคลื่อนที่ไปทางนี้โอเคไหม ในทำนองเดียวกันถ้าอาจารย์เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกมันจะมาทางเนี้ย เนี่ยมันจะมาทางเนี้ย มันจะมาอย่างนี้เลยไม่เชื่อลองทำดู นะครับ โอ้ เอานะเอาแค่นี้เดี๋ยวมันวุ่นวายโอเคไหมครับเพราะคำตอบก็คือเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเพราะอะไรมันเครื่องหมายเป็นลบ ต่อไปคอควาย คอควายการกระจัดของคลื่นที่ตำแหน่ง x เท่ากับ3 t เท่ากับ0 x เท่ากับ3 t เท่ากับ0เราก็ลองแทนค่าเข้าไปครับ นี่คือการกระจัด กราฟการกระจัด x t ใช่ไหมครับ เท่ากับ a อ้าวเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย3 3 sin 4 pi x ลบ 1,000 พาย t เขาอยากรู้ว่า x เท่ากับ3 t เท่ากับ0 0ไหม t เท่ากับ0 x เท่ากับ3 t เท่ากับ0เวลาเป็น0เนี่ยนะก็แค่แทนค่าเข้าไปเนาะ3 sin 4 พาย 3ใช่ไหมครับ ลบ 1,000 พายคูณ0โอ้เขียนประหลาดดี ก็เป็นเท่าไหร่3 sin 4 3 12ก็12พายฝั่งนี้เป็น0อยู่แล้ว โอเคไหม12พายก็เป็น0อยู่ดีแหละครับ สมการการกระจัดตัวนี้ก็เป็น0นะ หมายความว่าไง หมายความว่าที่ t เท่ากับ0มันก็เป็น0อ่ะ ไม่ว่าจะตำแหน่ง x ที่ เท่าไหร่อ่ะที่เวลาเริ่มต้นอ่ะมันก็เนี่ยได้ตัวนี้ออกมานะครับต่อไป จงพิสูจน์ว่า y สอดคล้องกับสมการการเคลื่อนที่ของคลื่น นิสิตครับ ข้ององูเนี่ยจอดเลยจบเลยถ้าจำอันนี้ไม่ได้จำอะไรครับ สมการการเคลื่อนที่ของคลื่นสมการการเคลื่อนที่คลื่นเขาว่าไง จำไว้ไหม d กำลังสอง y dx กำลังสองเท่ากับ1ส่วน v กำลังสอง กำลังสอง y dt กำลังสองจำได้ไหมครับ เนี่ยสมการคลื่น สอดคล้องไหมแล้วก็ดิฟ2ครั้งสิก็ดิฟสิดิฟอันเนี้ยเทียบ x อ่ะคิดในใจพรวดเลยได้ไหม คิดในใจพรวดเลยนะ อาจารย์จะพาคิดในใจนะ อาจารย์จะเอาสีฟ้าเนี่ยหาตัวนี้ก่อนนะ โดยที่ y เท่ากับอะไรนะ3 sin kx ลบ โอเมก้า t โอเคไหม โอ้อาจารย์ควรจะแทนค่าเข้าไปด้วยเลยเนี่ยมันเขียนยากจังนะ อะไรนะ4 พาย x ลบ 1,000 พาย t เอาละ prime หมายถึงอะไรก็ diff โอ้มัน prime เดี๋ยวมันรู้เทียบ t ที่อะไรเขียนมันก็เต็มแล้วก็ลัง dy by dx รอบแรก คิดในใจพรวดเลยนะ3 cos 4 พาย x ลบ 1,000 พาย t คูณเลยครับ diff u ให้ก้อนนี้เป็น u ใช่ไหม นี่ใช่ไหม diff ให้ก้อนนี้เป็น u ก็กลายมาเป็นอะไร diff ตัวนี้ก็ได้เป็น4 พาย นั่นเอง โอเคเพราะคำตอบตัวนี้ได้เป็นเท่าไหร่12 พาย cos 4 พาย x ลบ 1,000 พาย t อันนี้คือ รอบแรก diff รอบ2เพราะว่าเราจะมาแทนค่าในนี้ไง เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่12 พาย diff cos ได้ลบ sin u ก็เป็นตัวเนี้ย 1,000 พาย t diff อีกครั้งหนึ่งได้อะไรตัวนี้ได้4 พาย เช่นเดิมก็จะได้เป็นเท่าไหร่42 4เป็น48นะ12 4เป็น48เครื่องหมายลบยังโผล่อยู่นะ48พายยกกำลัง2เห็นไหม sin 4 พาย x ลบ 1,000 พาย t อันนี้คือสมการแรกนะ ต่อไปอาจารย์ใช้สีเหลืองก็แล้วกันเพื่ออะไรเพื่อที่จะมา diff เทียบ y เทียบ t diff เทียบ t ก็ได้3 sin อ้าว diff sin เป็น cos สิ3 cos 4 พาย x ลบ 1,000 พาย t ใช่ไหม diff เทียบ t ได้อะไรลบ 1,000 ใครคิดไม่เป็นเชนรูไม่เป็นนี่โอ้โหลำบากแล้วครับพันพาย เห็นไหม ตัวนี้ก็จะได้เป็น ลบ 1,000 ก็คูณก็เป็นลบ 3,000 3,000 พาย cos 4 พาย x ลบ 1,000 พาย t diff อีกครั้งหนึ่ง ได้เลยลบ 3,000 พาย diff cos ได้ลบ sin ก็เป็นบวกนะ sin 4 พาย x ลบ 1,000 พาย t แต่ว่า diff u อีกทีนึงได้ลบพายโผล่มาฝั่งนี้ด้วยเห็นไหม โอ้โหกลายเป็นอะไรเนี่ย3 0 3ตัวเลย3คูณ10กำลัง6เลยเครื่องหมายลบโผล่ออกมา ใช่ไหม ก็เป็น sin 4 พาย x ลบ 1,000 พาย t โอเคได้แล้วเอาไปแทนในนี้คราวนี้เอาไปแทนในนี้ แทนค่าในสมการนี้โอ้โหนี่มาราธอนมากเลย อาจารย์แทนแล้วนะ แทนตรงนี้นะ ลบ48พายกำลังสอง ลบ48พายกำลังสอง ไซน์4พาย x ลบ 1,000 พาย t เท่ากับ1ส่วน v กำลังสอง ใช่ไหม ตามสูตรนี่ไงตามสูตรนี่ อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่3คูณ10กำลัง6ไซน์4พาย x ลบ 1,000 พาย t เนี่ยอาจารย์แทนตัวนี้เข้าไปเนี่ย ก็ตัดกันออกไอตัวไซน์เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก็มันเท่ากันแล้วก็ตัดกันออกเนี่ยก็หารออกเห็นไหม คำถามคือมันตรงไหมเนี่ยมันได้ไหมเนี่ยลองดูสิ ก็ลบ 1,000 ลบ48พายกำลังสอง เท่ากับ3คูณ10กำลัง6 v กำลังสองถูกไหม เราก็ย้ายข้างก็ได้อะย้ายข้างมาฝั่งนี้ ดูซิ v มันจะมีค่าเท่ากับไอตัวข้างบนของเราไหม นะครับ v มันจะตรงกันไหมนะครับ โอ้เนี่ยจะลืมพายนะขอไปด้วยเนี่ยครับเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย 1,000 พายเนี่ยเอามาเฉพาะพายขอคูณเข้าไปหน่อยนะครับยาวเหลือเกินโจทย์ข้อนี้ คูณพายเนี่ยเห็นไหมพายลบด้วยนะ เครื่องหมายลบด้วยนะ เนี่ยเครื่องหมายลบด้วยนะครับเนี่ยลบด้วย ลบด้วย คูณพายพายตัดพายด้วยนะ อันนี้ก็กลายเป็นพาย พายกำลังสอง มีพายตัวนี้คูณพายตัวนี้เป็นพายกำลังสอง พายกำลังสอง พายกำลังสองนะ ตัดกันไปก็เหลือก้อนนี้ถูกไหมลบก็ตัดกันไป นะครับ เราก็ได้เป็น48นะ อันนี้ก็เป็น3คูณ10กำลัง6 v เท่ากับเท่าไหร่นะ v ที่เราได้เท่ากับเท่าไหร่นะ โจทย์ข้อเมื่อกี้เนี่ย ลงมาข้างล่างสิ v เท่ากับเท่าไหร่ v เท่ากับ250 250หารด้วย250ยกกำลังสอง เอาแบบนี้ก็ได้อาจารย์ว่าอาจารย์จะย้ายข้างสมการนี้ออกมาดูซิว่า v เท่ากับไป250ไหมดีไหม ง่ายกว่าเดิมใช่ไหม v กำลังสองก็เท่ากับ3คูณ10กำลัง6หารด้วย48เพราะ v เท่ากับ square root 3คูณ10กำลัง6หารด้วย48เอางี้เลย นะครับ จะกดขึ้นคิดเลขแล้วนะครับ3หารด้วย48ปึ้ง เท่ากับ625นะ แล้วคูณกำลัง6ก็เป็น square root 625คูณ10กำลัง3โอเค โอ้เดี๋ยวนะ3หารด้วย48มันไม่ได้625นะ ได้ 0.0 ได้ 0.0625 คูณ10กำลัง6นี่ อาจารย์ก็ทำไงดี เอามาคูณสัก2นี่ไหม1 2 3 4เอาไปสัก4ก็แล้วกัน ก็ได้เป็น625คูณ10กำลัง1เพราะอะไรเพราะอาจารย์เอาไป2สิ2เพราะอะไรเพราะอาจารย์คูณเข้าไปกำลัง4เข้าใจนะ มันก็เป็น625 square root 625คิดยากจังเนาะบางคนก็คิดง่ายกว่านี้นะก็คูณ10กำลัง1นั่นเองก็คูณ10นะครับ ความจริงคุยเข้าไปเลยก็ได้ ก็เป็น625ถอด square root ปึ้งได้25ซึ่งก็คือ25คูณ10นะ ก็เท่ากับ250นั่นเองนะครับจริงๆไอ้ตัวนี้คูณแต่คือเลขมาแล้วกันจะเห็นว่า v เท่ากับ250เมตรต่อวินาทีเห็นไหมเป็นไปตามที่เราคำนวณมานะครับมันก็สอดคล้องกัน กับสมการที่เราทำมานั่นเองนะครับ โอเคข้อนี้มาราธอนหน่อยแต่อาจารย์เก่งนะครับว่าข้อนี้ทุกคนต้องทำได้และจะได้คะแนนนะครับ ถ้าออกข้อสอบนะครับสวัสดีครับ